ชาวต่างชาติสามารถถือหุ้นในบริษัทไทยได้หรือไม่ คำตอบคือได้แต่มีเงื่อนไขตามกฎหมายค่ะ กรณีถือหุ้นไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากต่างชาติถือหุ้นไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทจะยังถือว่าเป็นนิติบุคคลไทย ไม่มีข้อจำกัดพิเศษ สามารถดำเนินธุรกิจทั่วไปได้ค่ะ กรณีถือหุ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นใหญ่ บริษัทจะถือเป็นนิติบุคคลต่างชาติ ตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว พศสองห้าสี่สอง อาจต้องขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจคนต่างด้าว ยกเว้นธุรกิจที่เป็น บี โอ ไอ สนับสนุน และบางธุรกิจอาจถูกจำกัดหรือห้ามโดยกฎหมาย เช่น อสังหาริมทรัพย์ ค้าปลีก หรือบริการบางประเภทค่ะ สาม ตั้งบริษัท บี โอ ไอ หากเป็นธุรกิจที่ได้รับส่งเสริมจาก บี โอ ไอ สามารถถือหุ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยไม่ต้องขอใบอนุญาตพิเศษ สี่ เลย ตั้งบริษัทในเขต อี อี ซี บางธุรกิจในเขตเศรษฐกิจพิเศษ อาจได้รับอนุญาตให้ชาวต่างชาติถือหุ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอยากตั้งบริษัทที่มีหุ้นส่วนที่เป็นชาวต่างชาติของธุรกิจต้องวางแผนให้ดี หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญบัญชีและกฎหมายดีที่สุด เราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นธุรกิจคุณ